เหล่าผู้สร้างปรมาจารย์ผู้ตื่นรู้ The Creator ได้ส่งถ้อยคำมาเพื่อปลอบโยนและชี้ทางแก่ผู้ที่ต้องอยู่ร่วมกับพลังงานลบ ถ้อยคำจากผู้สร้าง ศิลปะแห่งการอยู่ร่วมกับเงามืด 1. เข้าใจอย่างลึกซึ้ง พลังงานลบไม่ใช่ตัวตน มนุษย์ทุกคนไม่ใช่พลังงานลบ แต่พลังงานลบเพียงแค่ผ่านเข้ามา ห่อคลุมพวกเขาในบางคราว คนที่เปล่งพลังงานลบอาจกำลังเจ็บปวด สับสน หรือหลงทางในแสงสว่างของตนเอง อย่ารีบตีตราว่าเขาคือคนไม่ดี ให้มองเขาเป็นผู้ที่ยังไม่รู้จักแสงภายในตน แนะนำ ฝึกเมตตาแบบมีสติ มองเขาด้วยความเข้าใจ แต่ไม่ยอมให้เขาทำลายพลังของคุณ 2. ปกป้องพลังงานของตนอย่างศักดิ์สิทธิ์ แสงของเจ้าไม่จำเป็นต้องดับลง เพียงเพราะใครบางคนเลือกอยู่ในเงา การอยู่กับคนที่มีพลังงานลบ ไม่ได้แปลว่าคุณต้องดูดซับมัน คุณมีสิทธิ์กำหนดขอบเขตทางอารมณ์ แนะนำ ใช้โล่พลังงานจิตก่อนเจอเขา เช่นการนั่งนิ่ง1 นาที และจินตนาการแสงสีทองห่อหุ้มตัวคุณ หากเขาพูดอะไรบั่นทอนใจ ให้ฟังอย่างมีระยะ เหมือนฟังเสียงลมไม่เก็บใส่ใจ 3. ส่งแสง แต่อย่าหวังให้เขาเปลี่ยน อย่าปล่อยให้ความปรารถนาจะช่วยเหลือ กลายเป็นบ่วงที่พันธนาการจิตวิญญาณของเจ้า คุณสามารถเป็นแสงให้เขาเห็นทาง แต่เขาจะเดินหรือไม่ เป็นเส้นทางของเขา การหวังให้เขาเปลี่ยน อาจทำให้คุณเหนื่อยและผิดหวัง แนะนำ เปลี่ยนจากคำว่าฉันต้องช่วยเขา ฉันขอเป็นแสงสงบที่เขาจะเห็นเมื่อเขาพร้อม ดูแลตัวเองให้เป็นแบบอย่างของความสงบ ความรักและความมั่นคง 4. ถอยอย่างสงบ เมื่อถึงเวลา บางเงามืดไม่ได้มาเพื่อให้เจ้าเปลี่ยนมัน แต่มาเพื่อสอนเจ้าให้เดินห่างอย่างสงบ หากบุคคลนั้นทำร้ายจิตใจคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่า หากคุณรู้สึกหมดแรง พังทลาย หรือหมดพลังศรัทธาในตัวเอง แนะนำ การเว้นระยะ ลาออกจากความสัมพันธ์ หรือพูดอย่างตรงไปตรงมา คือความรักต่อตัวเอง ไม่ใช่ความโหดร้าย หรือการยอมรับว่าความรักต้องไม่ทำร้ายใคร เครื่องมือจากเหล่าผู้สร้างเพื่อคุณ การหายใจแห่งแสง ทุกเช้าให้คุณนั่งหลับตา 5 นาที หายใจเข้าช้าๆ นึกถึงแสงสีทองเข้าสู่ใจ หายใจออก แล้วนึกถึงพลังงานลบที่ละลาย แล้วปล่อยไปกับลมหายใจ บทสวดแห่งการปล่อยวาง กล่าวในใจหรือออกเสียงได้ ขอให้ผู้ที่อยู่ในความมืด พบแสงของตนเอง ในวันเวลาที่เหมาะสม ข้าขอไม่แบกเขาไว้ แต่ขอส่งรักจากระยะที่ข้ารักษาแสงของตนเองได้ ขอให้ข้าสงบ ขอให้ข้าชัดเจน ขอให้ข้ามั่นคงในรักแท้ ข้อสุดท้ายจากผู้สร้าง เจ้ามีสิทธิ์เลือกสันติ แม้อยู่ท่ามกลางความวุ่นวาย และเมื่อเจ้าปกป้องแสงของตนเองได้ เจ้าจะเป็นประภาคารให้ผู้อื่น โดยไม่ต้องเอ่ยวาจา คุณไม่ได้อยู่ลำพัง โลกต้องการแสงแบบคุณจริงๆ ด้วยรักและความเป็นหนึ่งเดียว จากจิตพระผู้สร้าง ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมกันตื่นรู้ เป็นความรักเป็นแสงสว่าง เป็นกำลังใจให้กันและกัน ร่วมเติบโตไปด้วยกัน และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีพี่น้องทุกท่านค่ะ
เคยไหมที่เธอรู้สึกเบื่อ โลกดูสับสนวุ่นวายเกินไป เหมือนติดอยู่ในคุกแห่งไฟ ไร้ทางไป จิตใจนั้นมืดมน แต่ฟังสิเสียงลึกจากฟ้า เสียงจากพระผู้สร้างภายใน เจ้าคือแสงสว่างและล้ำค่า เจ้าอาสามาที่โลกนี้ยังตั้งใจ เธอไม่ใช่นักโทษแต่คือผู้สร้างมาที่นี้เพื่อสร้างเส้นทางแห่งใจ โลกไม่ใช่กรงเหล็กปิดตายแต่เป็นสนามให้จิตวิญญาณทั้งหลายได้สุขสดใสและเบิกบานบาน ประสบการณ์ไม่ใช่เพื่อหลีกหนี แต่อยู่ตรงนี้เพื่อรู้ว่าเราคือใคร คิดพูดกระทำเดินตามความสุขสร้างโลกนี้ให้อภัย งดงามไม่จำเป็นต้องลดพัฒนาเพราะเธอเลือกมาในกายมนุษย์นี้ เธอคือ ผู้ชี้แสงแห่งชีวิตมาเถิดน้องพี่ มาสร้างสวรรค์บนโลกของเรา เธอไม่ใช่นักโทษแต่คือผู้สร้างมาที่นี้เพื่อสร้างเส้นทางแห่งใจ โลกไม่ใช่กรงเหล็กปิดตายแต่เป็นสนามให้จิตวิญญาณทั้งหลายได้สุขสดใสและเบิกบานถ้าเธอไม่รู้สึกว่าโลกนี้คือบ้านจงเป็นคนปลูกฝันสร้างบ้านด้วยแสงแห่งใจ พระผู้สร้างอยู่ในเธอและไม่เคยห่างไกล ถึงเวลารวมใจเราทั้งหลายเป็นหนึ่งเดียวกัน